พาดหัวข่าววันนี้ ด่วนข่าวดี กลุ่มเปราะบาง จ่าย 1 มิถุนายน 2563 งวดแรกรับ 2,000 บาท คลังเดินหน้าช่วยประชาชนต่อ เราไม่ทิ้งกันไม่ขยายเวลาจ่ายเพียง 3 เดือนครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ ข่าวแรกวันนี้ ไฟเขียวแจกเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเด็ก ผู้สูงอายุคนพิการรับคนละ 1,000 บาทนาน 3 เดือน
นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กรรมการกลั่นกรอง และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการ รวมแล้ว 13 ล้านคน ด้วยการจ่ายเงินเดือนละ 1,000 บาทระยะเวลา 3 เดือน คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม เพื่อบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 โดยเงินงวดแรกจะโอนให้ 1 มิถุนายนนี้ครับ
ทั้งนี้เงินงวดแรกที่จะได้รับในวันที่ 1 มิถุนายน จะเป็นเงินงวดเดือนพฤษภาคม และมิถุนายนรวมเป็น 2,000 บาท ส่วนอีก 1,000 ที่เหลือจะได้รับในเดือนกรกฎาคม ข่าวที่ 2 ครม.เคาะเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน จ่าย 1,000 บาท 3 เดือน รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กรรมการกลั่นกรอง และกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์พม.เสนอมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มประกอบด้วยเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการประมาณ 13 ล้านคน ด้วยการจ่ายเงินเดือน 1,000 บาท ระยะเวลา 3 เดือน เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม เพื่อบรรเทาผลกระทบโควิด -19 โดยเงินงวดแรกจะโอนในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ ข่าวที่ 3 อุตมะสั่งคลังเดินหน้าช่วยประชาชนต่อเนื่อง เร่งยกทีมสัญจรช่วยเหลือทั่วประเทศ นายธนากรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจากการที่สำนักวิจัยซูเปอร์โพลเสนอผลสำรวจภาคสนามเรื่องสามัคคีปองดอง โดยเมื่อถามถึงมาตรการของรัฐบาลช่วงโควิด -19 ที่ประชาชนพอใจ 5 อันดับแรกซึ่งอันดับที่ 1 ประชาชนพอใจมาตรการจ่ายเงินเยียวยามากที่สุด 83.5% นั้น แสดงให้เห็นว่าการดำเนินการมาตรการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลัง กรณีจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนพอใจ เพราะขณะนี้เงินถึงมือพี่น้องประชาชนแล้ว 15 ล้านคน ส่วนอีก 2.4 แสนคนกำลังดำเนินการตรวจสอบ นอกจากนั้นอีก 1.7 ล้านคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจะเข้าไปดูแลด้วย นายธนกรกล่าวต่ออีกว่าสำหรับการเยียวยาพี่น้องประชาชนนั้น รัฐบาลเดินหน้ามาถูกทางแล้ว แต่กระทรวงการคลังยังไม่ได้หยุดแค่นั้นจะเดินหน้าต่อไปเพื่อให้ต่อเนื่อง โดยเปิดโครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันสู้ภัยโควิด -19 โดยจะบูรณาการหน่วยงานในสังกัด สถาบันการเงินเฉพาะกิจดูแลเยียวยาประชาชนและ ทุกภาคธุรกิจ นอกจากนี้จะมีการตั้งทีมเราไม่ทิ้งกันเพื่อติดตามรับทราบความเดือดร้อนพร้อมเร่งเยียวยาฟื้นฟูสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั้งนี้กระทรวงการคลังยังมีนโยบายจัดกิจกรรม สัญจรไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เพื่อพบปะรับฟังช่วยเหลือประชาชน กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอีกด้วย ข่าวที่ 4 กระทรวงการคลัง ยันแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันแค่ 3 เดือนสิ้นสุดมิถุนายนนี้ นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนให้กลุ่มอาชีพอิสระล่าสุดมีการจ่ายเงินในเดือนที่ 2 แล้วในเดือนพฤษภาคมนี้ดังนั้นยืนยันว่าจะปิด ทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ซึ่งมีผ่านเกณฑ์รับเงินประมาณ 15.5 ล้านคนและยังเหลือทบทวนสิทธิ์อีก 1-2 หมื่นคน คาดว่าจะแล้วเสร็จตามกำหนดที่วางไว้โดยในเดือนมิถุนายนเป็นการจ่ายเงินในเดือนที่ 3 ส่วนที่จะมีการต่อขยายหรือไม่คงขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาล ด้านนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าแม้ว่ารัฐบาลประกาศขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายนคลังยืนยันจ่ายเงินให้ กลุ่มอาชีพอิสระ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนจนถึงเดือนมิถุนายนคงจะไม่ขยายออกไปอีก สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวช่อง 3 หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ